สวัสดีครับ Story BOWL Podcast วันนี้นะครับ เรามากันในหัวข้อ Show Don't Tell การกระทำทรงพลังกว่าคำพูด ในวงการเขียนนิยายหลายคนน่าจะเคยได้ยินคำว่า Show Don't Tell กันมาบ้างแล้วใช่ไหมครับ แต่สำหรับมือใหม่หรือคนที่ยังไม่เคยได้ยินคำว่า Show Don't Tell ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ Show Don't Tell ก็คือเทคนิคการเขียนที่ผู้เขียนจะแสดงความรู้สึกและการกระทำออกมาให้เห็นภาพ แทนที่จะเขียนให้ชัดไปเลย เพื่อให้คนอ่านรู้สึกลึกซึ้ง มีความเข้าใจและมีอารมณ์ร่วมไปกับตัวละครนั่นเองครับ อย่าให้ตัวละครรีบเอ่ยคำว่ารัก แต่ให้คนอ่านรู้สึกได้เองว่าตัวละครนี้รักอีกตัวละครด้วยสิ่งที่เขาปฏิบัติและเอาใจใส่ต่อเธอ แล้วการแสดงที่เห็นล่ะ เป็นเช่นไร สิ่งที่นักเขียนจะแสดงให้กับคนอ่านเห็นได้ ต้องเริ่มจากการคาดหวังครับ ว่าฉากนี้อยากให้คนอ่านรู้สึกเช่นไร เช่น ในฉากของนิยายสืบสวนสอบสวน แทนที่ตัวละครของเราจะพูดตรงๆออกมาว่า ฉันกลัวมาก เราสามารถอธิบายความกลัวโดยไม่ต้องพูดออกมาว่ากลัวดังนี้ครับ แค่มองสภาพห้องรับแขกตรงหน้า หญิงสาวก็รู้สึกใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เธอสูดหายใจลึกๆ เมื่อคิดว่าบ้านหลังนี้เคยมีคนถูกฆาตกรรม และทิ้งศพไว้ตรงจุดที่เธอยืนมองอยู่ ศพของเขาถูกหั่นจนเลือดกระจายไปทั่วห้อง ปลายนิ้วของเธอเริ่มเย็นเฉียบ คราบเลือดที่หายไปจากการทำความสะอาดกลับเข้ามาในจินตนาการ เช่นเดียวกับความคิดในหัวตีกันว่าจะก้าวเข้าไปในห้องครัว หรือควรหันหลังวิ่งหนีไปจากตรงนี้เสียดีกว่า เห็นไหมครับ ว่าบทบรรยายด้านบนไม่มีคำว่ากลัวอยู่ในนั้น แต่อากัปกิริยาของตัวละคร รวมทั้งความคิดของเธอกับข้อมูลที่เราเขียนนั้น ก็ทำให้คนอ่านรู้สึกกลัวไปกับตัวละครนี้ได้เช่นกัน และมันได้ผลมากกว่าการเขียนแค่ว่า เธอกลัวมากๆจนไม่อยากอยู่ในห้องนั้น เพราะฉะนั้นเทคนิคง่ายๆในการใช้ Show Don't Tell ก็คือ 1. ลองเช็ค Genre นิยายของเรา เพื่อใส่เทคนิคนี้เข้าไปใน Mood and Tone ของเรื่อง คุณสามารถทำให้ฉากนี้ตลกได้โดยไม่ต้องบอกว่าเขาหัวเราะ หรือทำให้ฉากนี้เศร้าได้โดยไม่ต้องเขียนคำว่าเขากำลังเศร้า 2. จงเลือกจังหวะที่เหมาะสมในฉากที่ทำให้ไม่รู้สึกเวิ่นเว้อจนเกินไป หากเราต้องการบรรยายให้คนอ่านเข้าใจ เราไม่ควรใช้กับทุกๆความรู้สึกในเรื่อง ถ้าตรงนั้นไม่จำเป็น รวมทั้งการใส่รายละเอียดที่มากเกินไปก็อาจจะทำให้เรื่องไม่กระชับ และเป็นบทบรรยายที่น่าเบื่อ 3. เราสามารถสร้างนิสัยของตัวละครให้คนอ่านเห็นแบบ Show Don't Tell ได้ด้วยบทสนทนา เช่น เราไม่ต้องบอกว่าคาแรคเตอร์นี้เป็นคนพูดมาก เพียงแค่แสดงให้เห็นว่าเขามักจะพูดยาว รัวและพูดแทรกคนอื่น ในขณะเดียวกัน หากเราแสดงให้เห็นว่าคาแรคเตอร์นี้มักจะตอบสั้นๆ ชอบตัดบท ก็ทำให้คนอ่านรู้สึกว่าเขาเป็นพวกขี้รำคาญ ได้โดยไม่ต้องเขียนบอกไปนั่นเองครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคที่ทำให้นิยายของคุณมีความคมและแยบยลได้มากขึ้น ยังไงก็ลองนำไปใช้ดูกันได้นะครับ หรือถ้าหากอยากลองฝึกพัฒนาไอเดีย ทาง Story BOWL เองก็มีหลายช่องทาง และมีคอร์สออนไลน์ดีๆให้นำไปใช้กันนะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความรู้สึกอย่างไร คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ หวังว่าเทคนิคนี้จะสามารถช่วยงานเขียนของทุกคนได้นะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook Story BOWL เพื่ออัปเดตเทคนิคความรู้ และพูดคุยกับเหล่านักสร้างสตอรี่สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า อย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดหัวข้อและความรู้ใหม่ๆจากพวกเรา Story BOWL นะครับ